ครับ อันนี้เป็นตัวถ่ายพยาธิ ลำไส้นะครับ เป็นตัวตืดตัวแบนนะครับ เป็น LB Zone 12.5% นะครับ ขวดนี้อยู่ 650 บาทนะครับ ใช้ได้เกือบปีนะครับ ตัวนี้เวลาให้แพะกรอกแพะก็ใช้ 5 cc นะครับ ต่อ 1 ตัว แพะท้องแพะเล็ก นะถ้าเกิดเป็นแพะลูกแพะก็อยู่ประมาณสัก2หรือ3 cc นะครับ แพะ 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยครับ อยู่ประมาณสัก2 cc แต่ถ้าเกิดประมาณ 4 เดือน 5 เดือนไปแล้วเนี่ยผมก็ใช้อยู่ที่5 cc นะครับ ยันแพะท้องนะครับ แต่ส่วนนี้เป็น Ivermax F ในนะครับ ราคา 200 บาท อันนี้ก็จะถ่ายแพะเล็กแพะรุ่น แพะท้องนะครับ ท้องอ่อนนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าราคามันถูก เดือนหนึ่งก็ ใช้ครั้งหนึ่ง แต่จำนวนตัวมันจะเยอะ ตัวนี้จะใช้แค่3 cc นะครับ ถ้าเป็นแพะ 2 เดือนหรือ 3 เดือนก็ใช้ cc ครึ่ง นะครับ หลังจาก 3 เดือนไปแล้วผมก็ใช้3 cc ทุกๆ 1 เดือนนะครับ อันนี้มันจะถูกนะครับ แต่ส่วนตัวนี้เป็น Ivermax F นอก 50 cc อยู่ที่ 650 บาท ผมก็จะถ่ายเฉพาะแพะใกล้คลอดก่อน 1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับ จะใช้ตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวของนอกเพราะว่ามันแพงนะครับ ทีนี้ในส่วนของน้ำหมักนะครับ น้ำหมักตัวนี้ นะครับ ก็จะมีหลักของมันก็คือจะมี บอระเพ็ดนะครับ 10 กิโลบอระเพ็ดสุดนะครับ หรือเป็นบดถ้าเป็นบดที่เขาบดมาแบบเป็นแห้งเป็นผงเลยก็ได้นะครับ ใช้ 5 กิโล แต่ถ้าเป็นสดก็ใช้ 10 กิโลนะครับ ทุบให้ละเอียดนะครับ ทุบให้แบนให้ละเอียดเลยนะครับ 10 โล แล้วก็ใช้ ลูกยอ 10 โล หั่นเป็น 4 ส่วนนะครับ หั่นให้บางครับ หั่นเป็น 4 ส่วน เอาเป็นลูกสุกก็จะดีหรือลูกหำหามก็ได้ครับ ใช้น้ำตาลทรายนะครับ ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาวนะ แล้วก็ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โอทึงเขาจะเขียนว่าเป็นน้ำตาลแท้ 100% ธรรมชาตินะครับ กิโลนี้กิโลละ 35 บาท ใช้ 2 กิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้โมลาดเป็นกากน้ำตาลเนี่ยกิโลหนึ่ง9 บาท แต่ต้องใช้ 10 โลคือ 90 บาท อันนั้นจะมีสาร มีปูนขาวนะครับ ซึ่งไม่ดีนะครับ ก็ใช้น้ำตาลธรรมชาติ 2 โลนะครับ เป็นพืชผลก็ได้มิตรผลก็ได้ หรือจะเป็นวังทนายก็ได้นะครับ มันจะเขียนว่าน้ำตาลทรายแท้ 100% นะครับ ธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ใช้ 2 โลก็อยู่แค่ 70 บาท แล้วความหวานอะไรจะดีกว่านะครับ แล้วใส่น้ำเข้าไป 150 ลิตรนะครับ ใส่ให้ท่วมเลย100หมักไว้ 1 เดือน มันจะขึ้นฝ้าขาวลาขาวไม่เป็นไรนะครับ พี่ก็คนทุกๆ 1 อาทิตย์ หรือคนทุกวันก็ได้ครับ อยู่ประมาณ 1 เดือน มันจะได้น้ำหมักตัวนี้มานะครับ วิธีการให้น้ำหมักเนี่ยก็คือเราจะให้ทุกวันนะครับ ให้ทุกวัน เวลาแพะอย่างคอกนี้นะครับ แพะมีประมาณ 8 ตัว 9 ตัวนะครับ เราก็กะว่าน้ำเนี่ยวันหนึ่งเขากินหมด เราก็จะใส่แบบนี้ไป นะครับ ให้หมดวันต่อวันนะครับ เอาที่เราพอใจแค่นี้ครับ แต่น้ำหมักตัวนี้เขาบอกว่านะถ่ายพยาธิได้ นะครับ สำหรับผมไม่ใช่นะครับ สำหรับผมเนี่ยก็คือมันแก้ไอได้เจริญอาหารนะ แก้ไอได้เจริญอาหาร แต่ถ่ายพยาธิไม่ได้ เวลาแพะหน้าหนาวหน้าร้อนมาส่วนใหญ่แพะที่นี่จะไม่ไอนะครับ จะไม่ไอ แล้วคือมันเป็นจุลินทรีย์นะครับ มันจะไปช่วยเรื่องของกระเพาะหมักทำให้กระเพาะเนี่ย ไม่เกิดก๊าซในกระเพาะ แล้วก็ไม่เกิดท้องอืดนะครับ ถึงจะเกิดก็จะรักษาได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็พี่มีข้อสงสัยอะไรก็ โทรมาถามผมก็ได้นะครับโทรมาถามก็ได้นะครับ โอเคครับผมนั้นสวัสดีครับ